ร้อนอมเหงื่อแล้วใส่แมสอมอยู่ในเหงื่อ
ไม่หรอกช่วงนี้ไม่ได้ไปหาหมอเลยอ่ะ ต้องหา ต้อง booking ไฟดูดปะวะแรงจ้ะ
ไอ้นี่ไงแรงไฟฟ้าสถิต
ไฟสถิต
ไฟฟ้าสถิตไง
เอาเครื่องใครแชร์ทีนี้
นั่นน่ะ iPad ไง
ไอเหมียว iPad ได้ที่ไหน อ่ะพี่แพทขอแชร์แป๊บนึง
อ๋อใส่ไม้แขวนโชว์ก่อนเด้อ
อุ้ยแชมเปี้ยน เริ่มเยอะบอกว่าเฮ้ยแชมเปี้ยนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอาวะ มา ลูกค้าเข้ามายังใครสาวกเสื้อผ้าร่มเนี่ยคุณพี่
อืม
มายังลูกค้าจ๋า มันแดดมันร้อนมากเลยพี่ถ้ามันเย็นนะหนูจะแบบนั่งรีวิว ให้อยู่เนี่ย
ต้องรีวิวให้สักวันละ100 คลิป
จริงเปล่า
88 คลิป
ตัวเองนะ
ใช่ เดี๋ยวรอดูหน้าหนาวแล้วกันเดี๋ยวจะมาให้เบื่อหน้ากันไปเลย จะนั่งรีวิวฮูทั้งวันเลย
เปิดปิดเปิดปิดนะ
เออ รีวิวแต่ฮูดอย่างเดียวเลยนะพี่ อย่างอื่นไม่รีวิวเลย หน้าหนาวหน้าหนาว
iPad นี่ช้ามากเลยเนาะ
หรือว่าไม่ได้อัพเวอร์ชัน หรือว่าเป็นที่
มันเก่าอ่ะ
หรือว่าเก่าเอออะไรตอนนี้นะ
อืม ต้องให้พี่แพทดู
ขอร้องล่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งเก่าตอนนี้
อะไรก็ไอ้นี่ไปหมด
เก่า ใช้ไปก่อนใช้ได้ใช้ไปก่อน อุ้ยหล่อจังเลย
ต้นปีนี้มาเนาะแอร์พังทีวีพังไอ้นั่นพังไอ้นี่พัง
<laughs> พังทุกอย่างเลยลูกค้า
อะไรวะ มาพังอะไรนักหนาเนาะพี่เนาะ
พังอะไรปีนี้
มันสูง
ดีนะใจไม่พังอ่ะ
อุ้ย
เอาวะเอา
อะไรวะ
ไอแชมเปี้ยนมันติดกระดุมไม่ได้หรอไม่มันติดไม่ได้กระดุม
ให้น้องมาทำดิไอ้เหมียว
ไม่มันไม่มีมันหาย
ทำให้พี่แพรหน่อย โอ้โห
มีไอตัวติดแมสเลย เข็มกัดอ่ะ
โอ้ โห
กัดอ่ะ เข็มกัด
ขอเวลาจั
มาค่ะ
บเซตให้แป๊บหนึ่งนะพี่
เสื้อผ้าร่มป้ายเขียวลงใหม่ๆเลย ระหว่างนี้เดี๋ยวใครจะโชว์คร่าวๆอยู่ก่อน ใส่ไหมตอนที่ไม่รู้ว่าสิวขึ้นเพราะอะไรอ่ะ
อืม อุ่น
ตู้ฝุ่นหรือมันร้อนหรือมันอะไรเนาะเต็มเลยอ่ะ เหมือนเดิมนะคะซิปสวมรวมกันเหมือนเดิมใครรับรีวิวส่งฟรีเลย
พี่เบนทำไมเออพี่เบนก็งงนะ
รีบอก พ่อไม่ขายหรอ ถ้าล่มอ่ะ
ผมไม่ได้คุยกับพ่อ
เออก็ว่าไม่ค่อยเห็น
อ๋อบอกว่าขาสั้นขายดีตรงนี้ หน้าร้อนที่บ้านนอกนะ
วิ
พี่ดาร์ทแดง
พูดว่าบ้านนอกได้ยังไง เราเป็นคนเมือง
ดาร์ทแดงขาแซ่บ ที่ตอจอวโหพี่เดือดอ่ะ บอกได้คำเดียวนะ
หูนี่แบนหมดเลยเหรอ
อืม นี่เปิดยังไม่ถึงก้นลูกเลยนะ
หู
บอกก่อนที่เดินนอกเนาะ
เดินอด
หักเงินเดือนให้ โดนหน้า
ใคร ไม่ได้หักเงินเดือนอย่างเดียวนะมุก ทำจมูกใหม่นะจ๊ะ
ต้องโดนหน้าไม่โดนจมูกเลย
ถ้าโดนจมูกขึ้นมา โดนหน้าก็ต้องไปทำหน้าใหม่ โคตรเดือด รับแล้ว
อะไรอ่ะใครกัน
น้องแคน้อง
เอาได้ของเก่ายังเนี่ยพี่ก็ลืมแล้วนะ
ของได้ยังมารับเนี่ย
เออ สั่งไปสองลูกได้ครบยังเนี่ย แต่ตัวเธอจังหวัดที่ตัวเธอน่ะอยู่น่ะมันไกลนะตัวเธอ
อุ้ยพี่บอกผิดแล้ว
มันช้านิดนึงนะตัวเธอ
เจนใส่ให้หน่อยครับ
ขนส่งบอกพี่แล้ว
ใส่ไหมแขวน
ว่าช้านิดนึง
ပြော ရတာ
น้องอยู่นี่ไง
ညပဲလို့မရ
ไกล
မင်းတွေ့ရတယ်
ตัวธรรมดาไหมพี่ก่อนพี่โชว์ตัวธรรมดาระหว่างรอหัวผ้าเด้ ตัวธรรมดาก็สวยนะพี่
อะไรอ่ะผ้าเดือดว่ะ
มันมาหือมาหาอะไรตรงนี้
แล้วมันเดือดนี่ว่ะ เอาทำซิปเอซิปให้พี่ด้วย
อุ้ยเจ็บอ่ะ
อุ้ยนั่นไงเป็นไงล่ะ
ตีใส่ขาตัวเอง ฉลาดจังเลยเว้ย
อืม ไม่รับผิดชอบแล้วเนี่ย ไม่ทำ
โอเคครับแก๊ปค่ะ มันมีทั้งแบบซิปแบบสวมใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยคุ้มมากๆคุณพี่
ซ้ายใช่ปะ
เนี่ยดูดิ
เยอะ
งานดีอ่ะ
ขออภัยในความหัวผ้าเต็ม
ทำซิปแชมป์ให้ด้วยนะต้องเอาไปทำเองนะคุณหรือไม่เอาไม่เอาก็ทิ้งไว้นี่ก็ได้นะ
นี่ไง เอ้ยเอาป้า เบนซ์ใส่ได้นะ ถือก่อนถือก่อน
ได้คนเดียว ถ้าไม่เอาทิ้งไว้นี่ได้นะจ๊ะ
ไซส์เบนซ์
ใส่เลย
<laughs> โอ้ด้านหลังเป็นคุณ
ลืมถอดแมสค่ะ
ไม่ของเมื่อวานเรียกไปแล้ว น่าจะไม่ได้ส่งมา
สวัสดีค่ะกระสอบหนึ่งกี่ตัว120ตัวบอกเขาจ้ะ ตัวไหนขึ้นนะ
นอตเฟสนั่นแหละ
ป้ายอ่ะ
ฉันเอาไว้ข้างหลัง
เอาเหมียวมาหาพี่เรา
ไม่ใส่
ทำพัดลมด้วยเลย แชมป์อีกแล้วเหรอแชมป์อีกแล้ว อุ้ยหนักอะเธอพี่ไม่ไหวเธอส่งมาให้ฉันนะ เอาแชมป์มาเดี๋ยวพอตัวนี้ละ
ไม่ไหวเลย ไม่ก็เดี๋ยวเอาเป็นโคลัมเบียเซตหลังก็ได้
เอาแชมป์มา
โคลัมเบีย อุ้ยแชมป์มันสวยอะแต่ว่าต้องไปทำซิปนะ
เหมียวทำไหมนี่พี่หน่อย
ชมพู
คุณน้องเอาหรือเปล่าถ้าไม่เอาทิ้งไว้ที่นี่ได้นะแบบเกะกะไม่อยากเอาไปอย่างเงี้ยทิ้งไว้ที่นี่ได้เลย มานะ อันนี้จะเป็นเซตหัวผ้าทั้งหมดนะแล้วหางผ้าหรือน้ำสองแคร์ก็โชว์ให้ดูทั้งกระสอบนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากดูหัวผ้าก่อนก็คือดูพร้อมกันไปได้เลยนะเอาหมดอ๋อนึกว่าไม่เอานะ
หยอกเล่น
อ่ะ โอเคใครรอรีวิวเสื้อผ้าร่มนะคะจัดให้เลยพี่วันนี้ป้ายเขียวมา FC คนไหนรอรีบสั่งนะคะเพิ่งลงสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้ตัวแรก The North Face เลยค่ะ อันนี้ขออนุญาตโชว์หัวผ้าให้ดูก่อนนะคะ Adidas ค่ะในกระสอบก็จะมีให้ลุ้นนะคะบางกระสอบออกมากบางกระสอบออกน้อย Adidas สีแดงแบบ สดมากคูมากค่ะหล่อๆเลยบางตัวเป็นซิปบางตัวเป็นสวมนะคะแล้วยิ่งใครได้ซักได้รีดบอกเลยจับราคาได้สูงแน่นอนค่ะคุณพี่ตัวนี้แชมเปี้ยนแต่บอกเลยว่าอย่างหล่อเอาไปทำซิปเพิ่มนะคะ ใครจะสั่งรีบสั่งพี่ไม่ได้มีบ่อยๆไม่รู้จะมาอีกทีเมื่อไหร่นะ ไม่มีกำหนดเลยนะ
อืมอืมสวย
เดี๋ยวก่อนมันปัง ลูกนี้คือปังเกินนะ
อะไรวะเนี่ยเออ เนาะอุ้ยของมันดีพี่
แล้วมาเยอะไหม โอ้ยน้อยว่ะ
เยอะ เยอะกว่าเยอะกว่าเมื่อก่อนอยู่นะสู
30
เมื่อก่อนไม่ได้มาถึงนี้หรอก
คือ เชื่อไหมพี่เสื้อผ้าร่มลงทีละ20 2 วันหมดเงี้ยแล้วนี่มาแค่30อ่ะ
เอามาเลยนี้ อ่ะถือก่อนตัวแรก
อย่างเซ็ตโคลัมเบีย
โคตรหล่อเลย
บางตัวผู้หญิงใส่ได้บางตัวผู้ชายใส่ได้บางตัวใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยไปคัดแยกทำราคากันนะทุกคน
เชื่อป่ะว่าฉันรีวิวเสื้อผ้าร่มนะ ป้ายวันนั้นป้ายอะไรป้ายส้มใช่ไหมแล้วก็ป้ายอะไรนะ ฮะ เออป้ายเหลืองใช่ไหมแล้วก็ป้ายเขียวเอาอยู่คนเดียวเนี่ย ถามจริง
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้คนอื่นเลย
ทำไมไม่แบ่งให้คนอื่นบ้างอ่ะ
เออ ไม่คิดให้คนอื่นเลยใช่ไหม
เสื้อผ้าร่มมีกี่ป้ายโอ้โห ไล่เลยไหมพี่ป้ายเหลืองป้ายส้มป้ายแดงป้ายเขียวป้าย JR ป้ายนกแก้ว ป้ายม้าลายแต่มันไม่ต้องพูดถึงมันแล้วไอ้ม้าลายเนี่ย
ป้ายดอกไม้
ป้ายดอกไม้ พี่คิดดูไม่พอขายนะ
<laughs> มีกี่ป้าย
มีขนาดเนี้ยคือไม่พอขายจริงๆพี่คือโกดังแค่เนี่ย ลูกค้า number one เลยพี่เสื้อผ้าร่มป้ายไหนที่เราเอามาขายคือพี่จัดได้พี่เล่นได้เลยบางลูกกำไรเยอะบางลูกกำไรน้อยแล้วแต่ลูกไปนะคะรอไปนกแก้วมีของเพิ่งมาลง
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปนกแก้วนะมีพร้อมส่งจ้า
ไม่ไหว
อ่ะเดี๋ยวฉันยื่นให้แล้วกันโอเค
จะบอกเลยว่าเซตนี้เป็นเซตโคลัมเบียทั้งหมดนะคะบอกแล้วกระสอบไม่ผ่านการคัดค่ะมีหัวให้ลุ้นทุกกระสอบพี่จ๋ามันจะมันแบบนี้แหละบางลูกออกเยอะบางลูกออกน้อยเอาไปเสี่ยงดวงกันนะคะแต่ที่ไม่ต้องลุ้นเลยคือความสะอาดเปื้อนเสียมีไหมมีบ้างค่ะ นะพี่บางลูกสวยมากบางลูกสวยน้อยแต่ใดๆคือลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากค่ะ ใครสนใจหรือใครที่กำลังรออยู่พี่ต้องเอานะอย่างนี้ รีบเอานะรีบสั่งเลยไนกี้ค่ะ บอกแล้วว่ามีหัวทุกกระสอบนะคะ แล้วแต่ดวงนะพี่เอาไปคัดไปลุ้นไปแยกกันไนกี้ค่ะแล้วเสื้อผ้าร่มเป็นอะไรที่ขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เนี่ยสวยๆเลยค่ะแบรนด์ก็จะมีให้ได้ลุ้นนะคะไนกี้ค่ะ พี่ๆไปคัดกันนะอย่าลืมซักรีดนะบอกเลยสวยมากตัวนี้แชมเปี้ยนอย่างหล่อเลยครับ
ดูปักแชมเปี้ยนที่แขนตัวเบลเลอร์
โอ้โห ทุกคน เนี่ย ใครดวงดีๆนะพี่บางทีมันเปิดได้ตัวแพงนะ
ต้องลุ้นนะจ๊ะอย่าหาว่าไม่บอกอีก
บอกทุกรอบบอกทุกครั้งที่รีวิวว่า อันไหนป้ายไหนงานไหนไม่เขียนแบรนด์ล้วนจะต้องลุ้น บางลูกออกมากบางลูกออกน้อยบางลูกไม่ออกมันแล้วแต่ลูกนะคะคุณพี่
ใครจะไปพูดขนาดนี้
ไม่มีใครกล้าพูดแบบนี้เพราะเขากลัวขายไม่ได้พี่แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ
แอดนะ
เคยเปิดป้ายอะไรไม่รู้จำไม่ได้พี่ทั้งลูกมีแบรนด์อยู่ตัวเดียว
แต่ก็ลูกค้าก็เอานะเพราะว่ามันสะอาด
ลูกค้า F เพราะงานสะอาดพี่บางคนมันไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์นะคะ แล้วจะมาบอกว่า เอ้ย แม่ค้ารู้อยู่แล้วแหละว่าอันไหนแบรนด์เยอะ อันไหนแบรนด์น้อยไม่จริง ถ้าไม่งั้นนะไม่เอากระสอบนั้นมาเปิดหรอกให้อาย ว่ามันได้แบรนด์ตัวเดียวนะคะ
ใช่
มีแบบแบรนด์ล้วนด้วยเหรอคะ มีในตลาดมีแต่ที่เราไม่มีขาย เพราะว่าราคามันสูง แล้วต้นทุนมันค่อนข้างสูงมากค่ะพี่ บางป้าย 18,000 บางป้าย 17,000 บางป้าย 20,000 กว่า แต่มันมีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนะคุณพี่ ไม่ใช่ว่าแบรนด์ล้วนแล้วสวยทุกตัวนะคะ
ใช่แบรนด์ล้วนมันเป็นกระสอบ100ตัวไม่ใช่ว่าใช้ได้ทั้ง100ตัวด้วยนะ
รีวิวสาวอวบป้ายเหลืองอีกสักกระสอบไหมคะ
พี่เจมส์ของ
อยากจะรีวิวอยู่พี่เดี๋ยวต้องเป็นรอบเย็นนะ เพราะว่าเดี๋ยวใครต้องเตรียมตัวส่งของนะคะ วันนั้นคลิปมัน AI มันจับหน้าไม่สวยเลยเวลาส่งคลิปไปก็หน้าอย่างเงี้ยพี่
เนี่ยมันจะจับอันนี้แหละ <laughs> ใช่จับอันนี้แหละ
อย่างเงี้ย หน้าอย่างเงี้ย หน้าอย่างเงี้ย แล้วส่งไปอ่ะก็อายอายพี่ตัวจริงเราสวยไงแล้วพอแบบ
นะ
AI มันทำร้ายเราอ่ะ
มัน
เออ อ่ะ อันนี้แบรนด์เหมือนกันเธอ
มีแบรนด์ค่ะรีบอกเออแล้วก็มันถูก
ใครจะสั่งรีบสั่งนะ เสื้อผ้าร่มโกดังแค่ขายดีทุกป้ายนะคะพี่ ลูกค้าประจำเยอะมากๆ มีเป็น10 10ป้ายแต่ก็ไม่เคยพอขาย ทุกป้ายที่เราเอามาขายนะคะ มีลูกค้าติดลูกค้าประจำทุกป้ายจริงๆค่ะพี่ มันเป็นสินค้าที่ขายได้ตลอดทั้งปีนะ ไปคัดเอาบางตัวขายได้ราคาสูงขายแพงหน่อย บางตัวน้ำสองก็ไม่ค่อยสวยธรรมดาขายราคาลดหลั่นกันลงมานะคะ ตัวไหนเป็นหางผ้าเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้ทิ้งไปหรือจะขายราคาถูกหรือจะไปทำผ้าคีริ้วก็ได้ แล้วแต่พี่ๆสะดวกนะคะ
อุ้ยตัวนั้นไอ้สีแดงอ่ะ
อหย่าง
สีแดงอ่ะ ไหนวะ
นี่เหรอไม่มีสีแดง
ไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่ ไอ้มาตุกตุกอ่ะเออมันไปแล้วเหรอ
อันนี้เป็นแบบสวมหมดใช่
อืมเด็กเด็ก street เด็ก street
เมียวมา ในกระสอบจะมีแบบสวมด้วยนะคะ พี่วัยรุ่นเมกาสุดๆไปเลย เด็ก street อย่างนี้นะคะ พี่ๆไปคัดแยกขายกันอีกทีนะ มันจะมีน้องๆที่ชอบนะ น้องๆนักเรียนน้องๆวัยรุ่นน่ะ เขาจะชอบเป็นงานสวมแบบนี้นะ แล้วยิ่งได้รีดขึ้นมายิ่งสวยยิ่งเห็นทรง แล้วก็จับราคาได้ค่อนข้างสูงเลยนะคะ ใครสนใจมาเลยจ้า นี่ รีบสั่งกันได้เลยนะคะ 3,900 บาทเท่านั้นเด้อ มาพี่ โอ้ย ร้อนร้อน ใส่เลยก็ได้มั้งเนี่ยเธอของน้องแคร์น้องเนี่ย เอามา
เธอไม่ไหวแล้วเหรอ
ฮะ
เธอไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่ใช่ มันเยอะมากเลยเธอดูดิ
นึกว่าเธอจะเป็นลมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลมนะพี่
ไม่
อืม
อุ้ย แค่นี้พี่ ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขนดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจนจนน้ำล้นออกทางตา
โอ้ย
โอ้ย เหนื่อยร้อนพักนอนเดี๋ยวก็หายแต่ถ้าจนน่ะพี่ไม่มีเงินมันตื่นมามันก็ยังจนเหมือนเดิมน่ะบอกเลย
งาน
เราต้องแอคทีฟตัวเองนะขยัน หนักเอาเบาสู้พี่
ไม่น่าพูดเลยว่ะพี่เจ
ทะเลมันไหลลงตลอดเลยเนี่ย
ยาวเลยวะ
เอานะเอานะ
ต้องเอาเก้าอี้สองตัวเลย
ขี้เกียจไม่ได้นะพี่สมัยนี้
แล้วก็แพ้คนหรือพวกวีเลย
นะ
ดี
ร้อน
ที่เราเป็นคนขยัน
เอา
ดีนะเราเป็นคนขยันพี่ ดูดิ
เนี่ย อะไรนะ
ดีนะเราเป็นคนขยัน จริงๆเนี่ยคนอื่นไม่มีใครเจ้าของมาโกดังกันแล้วนะเนี่ยยังมาอยู่เลยพี่คิดดู นี่ไปนอนดูซีรีส์อยู่บ้านนะ แต่ไม่ได้ของมันลงเยอะเราไม่มาดูไม่ได้ ตัวนี้ผ้าหล่อๆเลยผ้าหล่อๆเท่ๆเลยตัวนี้ นี่ ของลงอีกแล้วนะทุกคน เอานะตู้มาทั้งอาทิตย์นะเนี่ยอาทิตย์เนี้ย ใครจะหาอะไรนะสั่งมาได้เลย อย่าคิดว่ากลัวไม่มีของขายนะพี่มาโกดังใครเลยมีของขายแน่นอนนะคะ ป้ายนี้ป้ายนั้นสลับกันมาเรื่อยๆนะ อุ้ยหิวแล้วเนี่ยพี่ยังไม่กินข้าวเช้าเลย ดูดิตัวผอมหมดละ แก๊ปค่ะแก๊ป
แต่เห็นกินกาแฟมา
ไม่โกโก้แก้วเดียว สุภาษิตก็มา
เออพี่ดูดิ
เอามา บางทีก็ท่องถูกบางทีก็ท่องผิดนะพี่ไปประจำเขามาอีกทีนึงนะ ช่วงนี้แบบก็หาสุภาษิตมาโพสอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าดูเป็นกำลังใจนะคะ คนขยันไม่มีวันอดตายแต่อดนอนอย่างเงี้ยพี่ สวยๆบางตัวมันไม่ใช่ผ้าร่มนะ มันจะเป็นผ้าแบบผ้าแจ็คเก็ตอะคุณพี่ ทุกป้ายแหละมันจะมีแบบนี้นะแต่ไปแยกทำราคากันเอานะเพราะแค่โชว์ให้ดูทุกตัวพี่จะได้เห็นว่าในกระสอบออกประมาณไหนดูรีวิวให้จบก่อนแล้วพี่ค่อยตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะไม่ต้องรีบ ให้ดูก่อนว่างานประมาณนี้พี่เอาไปขายได้ไหมตรงตามสเปคที่พี่อยากขายหรือเปล่านะคะ นี่ สวยอยู่เด้อ เอามาเลยเลย ว่าแบบระหว่างรอมุกจัดเซตนี่ก็ ใกล้หมดแล้วพี่ แล้วจะโชว์ทุกตัวนั่นแหละหนูว่า ลงใหม่อะค่ะจะไม่ได้รีวิวซ้ำบ่อยๆนะพี่นะ เพราะว่าป้ายเนี้ยนานๆมาทีนะ เห็นไหม แต่บอกเลยขายมานานแล้วค่ะ ขายมาก่อนโควิดแล้วพี่ 4-5 ปีอะมีแน่นอน